รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเขาเปิดเผยเรื่องของเดลต้าพลัสท่านผู้ชมเขาบอกข้อเท็จจริงในขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะฮะการระบาดไปทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์เดลต้าเป็นหลัก ส่วนสายพันธุ์อัลฟาเนี่ยก็ลดลงมาเรื่อยๆแหละเป็นรอง ส่วนสายพันธุ์อัลฟาพลัสเนี่ยที่เพิ่งตรวจพบเจอเนี่ยท่านผู้ชมได้ยินไม่ผิดคืออัลฟาพลัสครับยังไม่ใช่เดลต้าพลัสเดลต้าพลัสเดี๋ยวรอช่วงท้ายเขาบอกอัลฟาพลัสเนี่ยเป็นการกลายพันธุ์ในตำแหน่งใหม่ จุดเด่นของมันคือหลบภูมิได้ดีขึ้น เมื่อท่านเป็นท่านจะมีอาการมากกว่าเดิมมากขึ้น และก็การแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยมันจะแพร่กระจายได้ดีขึ้นกว่าเดิม ขณะนี้เนี่ยมันอยู่ในระบบเฝ้าระวังแต่สามารถควบคุมได้ ซึ่งสายพันธุ์อัลฟาพลัสในขณะนี้เนี่ยพบเจอได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี รวมทั้งหมดคร่าวๆตอนนี้ 12 คน และก็มีชาวเขมรอีก 14 คนเขาบอกสายพันธุ์อัลฟาพลัสเนี่ยดูจากรายงานข้อมูลพบมากเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ใกล้ๆบ้านเราในขณะนี้ก็คือประเทศกัมพูชากำลังระบาดมากเลยในกัมพูชาเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยขอชี้แจงว่าสายพันธุ์อัลฟาพลัสเนี่ยไม่ใช่เชื้อใหม่แต่อย่างใด เพราะเคยตรวจเจอมาแล้วตั้งแต่ปลายเดือนธันวาของปีที่แล้ว แต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ประเทศอังกฤษปูนแต่ถามว่าประเทศไทยมันใหม่ไหมเมื่อวานยังตกใจเดลต้าพลัสไม่หายเลย นี่มาอัลฟาพลัสอีกแล้ว จะบอกว่าเจอไม่ได้เจอใหม่ เจอที่ประเทศอังกฤษครั้งแรกเนี่ยแต่นี่มันไทยแลนด์ ส่วนสายพันธุ์เดลต้าพลัสเนี่ยเขาบอกมันมีความสลับซับซ้อนเล็กน้อย ที่ระบาดอยู่ที่อังกฤษในขณะนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ AY.4.2 แต่ที่เจอที่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็น AY.1 ถามว่าตรวจเจอได้อย่างไรเขาบอกเจอที่จังหวัดกำแพงเพชรไม่ใช่จังหวัดอยุธยา แต่ผู้ชายคนนี้อายุ 49 ปีเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดอยุธยามาที่กำแพงเพชรเลยตรวจเจอท่านผู้ชมเขาบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะ ยังไม่มีข้อมูลในโลกของ AY.1 ท่านผู้ชม แสดงว่ามันใหม่จริงๆแหละนะฮะก็ต้องรอติดตามดูว่าจะเกิดผลอย่างไรขึ้นบ้างกับการระบาดครั้งนี้ แต่เขาบอกไม่มีอะไรน่าห่วง ด้านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็เปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ติดตามและเก็บตัวอย่างมาโดยตลอด ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก เราเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสนะฮะไม่ได้มีการปกปิดข้อมูลแต่อย่างใดนะเขาบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นจบข่าวเรื่องนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเดลต้าพลัสเป็นอัลฟาพลัสแต่กูบอกเลยกูตกใจ คือเดลต้าธรรมดายังโอ้โหกระท่อนกระแท่นขนาดนี้เลย แล้วจะไปเจอเดลต้าพลัสไปเจออัลฟาพลัสเขาบอกตรวจเจอตั้งแต่เดือนกันยา นี่มันเดือนอะไรละนี่จะสิ้นตุลาแล้วนะมึงผ่านมา2 เดือนแล้วนะเพิ่งมาบอกเนี่ย และที่สำคัญคืออยากจะถามว่าแล้วมันมายังไง คือมันเป็นการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่ไหมไอ้ที่กินค่าหัวทีละ18,000 23,000เนี่ยเงินค่าหัวพวกกูก็ไม่ได้ด้วย แล้วสุดท้ายเนี่ยใครรับอ่ะ นี่ไงคนไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย เตรียมจะเปิดร้านอ่ะแม่งปิดอีกแล้ว สรุปไม่ได้เปิด คราวที่แล้วเดือนเมษาก็เอาอยู่ เอาอยู่ให้จริงๆนะ กูกลัว ขอบคุณครับ